สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ครับ คลิปนี้ใหม่จะมาเผยเคล็ดลับสำหรับการดูแลผิวหน้าคนไทย ซึ่งคนไทยในยุคปัจจุบันมีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ เกิดจากการไปเจอมลภาวะ สิ่งสกปรกหรือว่าแสงแดด เพราะฉะนั้นการดูแลผิวหน้าต้องเริ่มต้นด้วยการล้างหน้าครับ ใหม่แนะนำสำหรับผลิตภัณฑ์เพื่อคนไทยที่ทำให้ผิวหน้าของคนไทยนั้นมีผิวที่สุขภาพดี แนะนำสำหรับสบู่เบญจกายที่เป็นตัวช่วยทำให้ชะล้างสิ่งสกปรกลดการเกิดพวกสิวฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ทำความสะอาดผิวหน้าได้สะอาด ลดต้นตอของการเกิดปัญหาสิวต่างๆ แถมยังช่วยทำให้ผิวหน้าของเรานั้นปรับความกระจ่างใสด้วยนะครับ วิธีการใช้ให้เพื่อนๆนั้นล้างหน้าทุกครั้งสำหรับการทำความสะอาดผิวหน้าก็จะทำให้ผิวหน้าของเพื่อนๆนั้นมีผิวที่สุขภาพดี ยังไงใครที่สนใจสามารถไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ช่วยตอบโจทย์การดูแลผิวหน้าด้วยสบู่เบญจกายตัวนี้นะครับ